สำหรับ คนที่ จัดสวนมีต้นไม้อยู่ที่บ้านนะครับ อุปกรณ์กรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับที่ไว้สำหรับดูแลสวนที่บ้านเราอย่างน้อยนะครับเราควรจะมี3ชิ้นนะครับชิ้นแรกก็คือกรรไกรด้ามยาวนะครับสำหรับตัดกิ่งไม้ที่อยู่บนที่สูงนะครับมันจะมีไซส์ระหว่าง2เมตร3เมตรนะครับเอาไว้ตัดนะครับเนี่ยครับ ตัดด้านบนนะครับสูงๆเนี่ยครับ เขาจะตัดกิ่งด้านบนได้นะครับที่เราไม่ถึงหรือว่ามีกิ่งไม้ที่อาจกลัวจะล้ำไปเพื่อนบ้านยอดกิ่งไม้ต้นไม้เราสามารถใช้กรรไกรด้ามยาวเนี่ย ตัดได้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือกรรไกรด้ามเล็กนะครับที่เราควรจะมีติดบ้าน นะครับกรรไกรด้ามเล็กแล้วก็ไว้ตัด กิ่งต่ำๆนะฮะ ไว้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ต้นไม้มันต้องหมั่นตัดแต่งกิ่งนะครับ หรือนะครับ อีกชนิดหนึ่งก็คือ กรรไกรด้ามยาวหน่อยสำหรับ คนที่มีต้นไม้แนวรั้วหรือตัดแต่งทรงพุ่มไม้ก็จะ เป็นกิ่งเนี่ยครับเนี่ยครับ นะครับก็จะใช้แบบนี้หน่อยนะครับเนี่ย นะครับเราควรจะมีประมาณ3ไซส์นะครับ3ชนิดนะครับ3ไซส์นะครับ ไว้ติดบ้านเรานะครับสำหรับคนที่ ชอบสวนนะครับชอบต้นไม้แล้วก็ ปลูกต้นไม้จัดสวนเองที่บ้านด้วยควรจะมีนะครับอุปกรณ์3ชนิดนี้ติดที่บ้านนะครับแล้วต้นไม้คุณจะสวยงามนะครับผม